สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งในวันนี้แล้วก็อยู่ในสกู๊ปก็อตซิลล่านั่นเองนะครับในวันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่า ก่อนนั้นเนี่ยผมได้เล่าเกี่ยวกับตัวคิริวไปแล้วใช่ไหมครับ และเผอิญว่าก่อนนั้นเนี่ยผมได้เห็นรูปภาพ concept art ของคิริวที่ซึ่งมีหลายรูปเหลือเกิน ซึ่งตอนแรกผมกะว่าจะไม่เล่ารายละเอียดของ concept art เท่าไหร่ แต่พอผมเห็นแล้วเอ้ยมันน่าสนใจดีก็เลยไม่เชิงมาเล่าเหมือนมีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับดีไซน์ต่างๆก่อนหน้านี้ concept art ต่างๆของคิริวก่อนจะมาเป็นในหนังเหมือนอย่างที่เราเห็นนะครับ ซึ่งรูปที่ผมเอามาก็จะไม่เอามาทั้งหมดนะครับจะเอามาส่วนที่ผมคิดว่าน่าสนใจครับ ก็มาดูกันเลยว่า Kiryu Concept Art นั้นมีแบบไหนบ้างและสำหรับผมแล้วดีไซน์มันโอเคไหมยังไงนะครับเรามาดูกันเลย ก็ ตอนผมเปิดรูปมาผมเจอรูปนี้ผมก็ stun ทันทีนี่คิริวนี่มาหุ่นยนต์เหรอคือตอนแรกผมมองแบบทำไมต้องเป็นสีเขียวด้วยจริงๆมันมีหลายสีนะครับแต่ว่าผมหยิบยกสีเขียวมาเพราะแบบ มันจี้นี่คือสมมติเอามาทำก็เลยแบบ เล่นๆนะคนญี่ปุ่นคิดจะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะใส่สีคือแบบมนุษย์เราจะมีอารมณ์มาศิลปินจัดจะมาใส่สีให้หุ่นยนต์เหรอคือแบบมันไม่ใช่อีวานเกเลียนสีม่วงแดง ส้มฟ้านะ แล้วก็มีกรงเล็บแบบวูล์ฟเวอรีนด้วยหน้าตาก็ดูไม่ค่อยเหมือนก็อดซิลล่าหน้าตาออกมาคล้ายมังกรมากกว่าครับ แถมไอ้ครีบหลังนั่นที่โผล่มาเหมือนตอนแรกผมนึกว่าเป็นเหมือนแบบอีวาที่มีตรงไหล่ซะอีกอะ ซึ่งโดยรวมดีไซน์นี้ก็ถือว่าแปลกๆอยู่ถ้าเกิดว่ามาเป็นหนังนะ มันคงจะแบบพิลึกน่าดูอะและอาวุธดูเหมือนจะมีเยอะเท่าไหร่แต่คือเท่าที่เห็นนะก็มีอีกรงเล็บเนี่ยแหละที่เป็นอาวุธปืนอาจจะยิงมาจากตรงอกก็ได้อะไรประมาณนั้นอาจจะยิงจากปากเงี้ยนะครับ ดีไซน์ต่อมานะครับดีไซน์ต่อมาก็อย่างที่บอกมันมีหลายสีก็อันนี้น่าจะเป็นแบบนี่แหละดูเป็นหุ่นยนต์หน่อยคือแบบเป็นสีเงินแบบหุ่นยนต์เลยทำให้ดูเป็นไซบอร์กมากขึ้นซึ่งอาวุธก็เหมือนเดิมกับแบบที่แล้วแค่เปลี่ยนสีเฉยๆนะครับนี่คือกรงเล็บแบบวูล์ฟเวอรีนนั่นเองหน้าออกแนวมังกรซะหน่อย แบบนี้ก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นส่วนผสมระหว่างเฮเซ mechagodzilla กับตัวคิริวนะครับโดยเฉพาะส่วนหัวเนี่ยเริ่มมีส่วนที่เหมือนคิริวมากขึ้น ส่วนครีบหลังที่ดูไม่เหมือนครีบหลังเท่าไหร่ก็คือมันเหมือนเป็นเจ็ตตัวที่เห็นน่าจะเป็นเจ็ตนะ แล้วก็ยังคงคอนเซ็ปต์ความเป็นวูล์ฟเวอรีนเหมือนเดิมแต่ส่วนที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคือเท้าครับเท้ามันจะเป็นเหมือนเท้าคนเลยคือแบบมันไม่ใช่เท้าแบบมีกรงเล็บแบบก็อตซิลล่าแบบเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็ที่อกก็ดูเหมือนจะมีแผงเครื่องมือสักอย่างอาจจะแหวกออกมาเหมือนคิริวก็ได้หรืออาจจะยิงมาเป็นไอ้ตรงช่องเหลืองอาจจะยิงมาตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ ส่วนหางก็ยังคงสั้นเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นแบบที่ยังไงเดียเอามาเป็นหนังผมว่ามันเคลื่อนไหวลำบากนะดูตรงน่องมันดิน่องมันใหญ่มาก แบบต่อมาเปลี่ยนแค่หัวอีก <laughs> เปลี่ยนแค่หัวเฉยๆนะครับเหมือนแบบที่แล้วทุกประการเปลี่ยนแค่หัวหัวนี่จะเหมือนหัวของเฮเซมากเลยครับมันตัวซูเปอร์ mechagodzilla ของเฮเซมากซึ่งก็เอาไอเดีย เปรียบเทียบกับแบบที่แล้วผมว่าเอาแบบคิริวดีอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนว่านั่นแหละส่วนล่างมันท้วมไปก็เลยไม่ผ่าน <laughs> แบบนี้นะครับนี่มันหุ่นยนต์เหรอ ตอนผมเห็นครั้งแรกอะไรวะเนี่ยนี่มันเหมือนแต่นั่นแหละคิริวมันเกิดจากกระดูกก็อดซิลล่าใช่ไหมก็อาจตีความมาว่ากะจะเอาโครงกระดูกมันทำเป็นเหมือนไซบอร์กจริงๆเลยคือแบบแต่มันมีแต่ในหนังก็จีปี54มันเหลือแต่กระดูกไงอันนี้มันมีเนื้อหนังด้วย เห็นไหมมันแบบมันมีเนื้อหนังมีเหมือนเป็นเหล็กครอบเฉยๆอ่ะเป็นเหล็กครอบเฉยๆเหมือนอีวานเกเลียนอ่ะ และอารมณ์มันดูเหมือนอสุรกายมากเลยคือแบบ แบบสมมุติแบบคนดีไซน์สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาใครก็จะดีไซน์ให้ดูเหมือนตัวร้ายมากกว่าคือเหมือนตัวร้ายใครก็จะทำเนาะถ้าสมมติแบบเป็นหุ่นยนต์ไว้ปกป้องญี่ปุ่นเนี่ยภาพลักษณ์มันก็ต้องดูดีขึ้นมาหน่อยดูเท่ๆหน่อยอันนี้มาแบบเหมือนโหดเลยดูมาโหดมาก และผมก็เดาไม่ออกมันจะมีอาวุธอะไรเพราะว่ามันเหมือนแค่เอาเหล็กมาหุ้มตัวดังนั้นอาวุธจริงน่าจะมีแบบเดียวคือ Atomic Blade นะครับคืออาจเป็น mechagodzilla ที่ Atomic Blade เหมือนกันนั่นเองนะครับ ผมยังไม่เห็นว่ามันจะยิงอาวุธจากตรงไหนได้ครับนอกจากตรงอกตรงที่มีไอ้กลมๆสีฟ้าๆนะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่ว่าเท่ใช้ได้แต่เอาเป็นหนังผมว่าไม่ work เท่าไหร่ แบบต่อมานี่กายเวอร์ชัดๆตอนเห็นครั้งแรกเฮ้ยนี่มันก็อดซิลล่าเลย mechagodzilla เลยวะคือแบบมัน beyond ไปอีกขั้นหนึ่งคือแบบรูปร่างของคนอ่ะมันเหมือนแบบผสมระหว่างก็อดซิลล่า mechagodzilla และมนุษย์ตัวแขนยาวเดินยืน ตัวตรงเหมือนคนนะครับมีแผงเข่าใหญ่มาก แล้วก็มีอาวุธที่เป็นเหมือนอาวุธ option เล็กๆอย่างปืนตรงมือขวาแล้วก็เป็นเหมือน ดาบตรงข้อมือตรงมือซ้ายนะครับแล้วก็มีส่วนที่แบบยังไงอ่ะเหมือนไกเวอร์อ่ะเหมือนไกเวอร์มากๆอ่ะ คืออารมณ์แบบมันเป็นมนุษย์ไซบอร์กผสมก็อดซิลล่าอะไรประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งเท่ไหมก็เท่นะแต่พอเป็นหนังเนี่ยมันจะดูอสุรกายมากเลยอ่ะคือแบบ มนุษย์เขาอยากจะขับตัวนี้กันเหรอวะซึ่งแน่นอนว่ามันยิ่งให้ดูเหมือนอีวานเกเลียนบวกไกเวอร์มากเข้าไปอีกนะครับยิ่งส่วนที่เป็นคนเนี่ย ซึ่งเป็นใช้ดีไซน์ที่เท่ใช้ได้แต่ว่าเอาเป็นหนังเหมาะไหมก็อาจจะเหมาะในบางส่วนคืออยากจะเปลี่ยนเรื่องใหม่ประมาณนั้นนะครับอาจจะเหมาะอยู่ แบบต่อมานี่ก็ค่อนข้างคลาสสิกนะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของ mechagodzilla ยุคโชวะมาด้วยอย่างไอ้ปืนเนี่ยครับที่ตอนแรกผมเห็นผมนึกถึงกรงเล็บไอ้เล็บของ mechagodzilla ของยุคโชวะที่มันยิงจรวดได้และตั้งท่าคล้ายๆกันด้วย แล้วก็มีส่วนที่ต่างก็คือไอ้ตรงไหล่ที่มีเหมือนที่เห็นคือมันยิงขีปนาวุธได้ครับหน้าตาจะเหมือนก็อดซิลล่ายุคเฮเซ แต่เอาจริงดีไซน์นี่ผมว่ามันดูเรียบไปโดยเฉพาะตรงเข่าอ่ะเข่ามันดูแบบยังไงมันดูคลาสสิกล้าสมัยไปไอ้ตรงกลมๆตรงเข่ามันดูแปลกๆอ่ะ แต่แน่นอนมันยังมีส่วนผสมของความเป็นเหมือนไซบอร์กอีกเพราะว่าเห็นยังมีส่วนที่เป็นเนื้อหนังอยู่คือเขายังคงแบบ ตั้งคอนเซปต์ไว้คงเดิมว่ามันเป็นเหมือนเลยไซบอร์กก็อดซิลล่าประมาณนั้นนะครับยังมีเนื้อหนังอยู่ ซึ่งก็เป็นดีไซน์ที่เท่ดีแต่ก็ยังดูเหมือนตัวร้ายอยู่ดี แบบต่อมานี่ป้อมปราการดีๆนี่เองคือแบบเขากัดเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบเหมือนหุ่นกระป๋องอะคือแบบเป็นหุ่นเหลี่ยมๆเลยคือแบบโอ้โหนี่มันหุ่นยนต์แท้ๆเลย คือแบบแล้วมีปืนกลที่แขนมี ปืนกลที่แขนขวาแขนซ้ายเป็นออกจะคล้ายลูกตุ้มยิงได้แล้วก็ตรงไหล่อะไรเหมือนเป็นเจ็ตใช่ไหมไอ้ไหล่กลมๆกลมๆอ่ะเห็นข้างหลังเหมือนเป็นเจ็ตหรือเปล่าแล้วก็หาง มันจะถอดได้นะ แล้วก็จะมีตรงเข่าเหมือนจะยิงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็เท้าที่แบบตันมากคือแบบ อารมณ์แบบแม่งเป็นเครื่องจักรแท้ๆเลยเครื่องจักรแท้ๆเลย ซึ่งเอาทำเป็นหนังก็ดูดีเหมือนกันนะแต่แค่อารมณ์เหมือนขบวนการ5สีมากกว่าพวกซุปเปอร์เซนไตที่มีหุ่นยนต์แบบกระป๋องเหลี่ยมๆอะไรแบบเนี้ยรู้สึกมันจะคล้ายแบบนั้นมากกว่านะ แถมตรงตีนมีล้อด้วยคือแบบประมาณว่าเดินไม่สะดวกใช่ไหมเอาเป็นล้อมันเลยล้อรถถัง ซึ่งบริษัทที่เท่ดีนะแต่ถ้าเอาเป็นหนังก็ถือว่ามันก็แบบอะไรถึกอ่ะคงเป็นหุ่นยนต์ที่ดูแบบถึกจนขยับตัวลำบากอ่ะ แบบต่อมานี่ก็น่าจะคล้ายกับตัวที่แล้วเลยครับป้อมปราการอีกแล้วครับเป็นหุ่นยนต์กระป๋องเหลี่ยมๆเลยครับดีไซน์เรียบง่ายไม่ถึงเรียบง่ายแต่มาดูแบบยังไงดูไม่เหมือนก็อตซิลล่าเลยคือแบบนี่แหละ mechagodzilla คือหน้าก็ดูเหมือนหมาป่าแล้วก็ครีบหลังที่ก็เห็นมีครีบหลังอยู่ให้ดูเหมือนก็อตซิลล่ามากขึ้นมือขวาเป็นเหมือนนิ้วที่ยิงจรวดแบบ mechagodzilla ยุโชวะส่วนมือซ้ายเป็นสว่านกุเลลากันแล้วก็ตรงเห็นไหมตรงเอวตรงน่องขามันจะมีล้อด้วยซึ่งอาจจะไว้เปลี่ยน เป็นแบบจากเดินอาจจะเปลี่ยนเป็นล้อเอาไว้ขับเคลื่อนด้วยความเร็วก็ได้คือแบบเหมือนหุ่นยนต์ป้อมปราการอ่ะ ซึ่งมันก็ถ้าเกิดสมมติมาเป็นแบบนี้มันก็ดูดีเหมือนกันนะถ้ามันใส่ในเวอร์ชันอื่นอ่ะ แบบต่อมานี่มันตัวบ้าอะไรอ่ะคือดูไม่เหมือนไซบอร์กแล้ว <laughs> คือผมว่าดูไม่เหมือนคือพอมันเป็นภาพสเก็ตอันนี้เป็นภาพสเก็ตไงมันทำให้ดูไม่ค่อยเหมือนไซบอร์กเท่าไหร่อ่ะคือแบบ มันดูเหมือนอสุรกายที่ไม่ใช่ที่เป็นก็อดซิลล่าเวอร์ชันติดเชื้อทีไวรัส SAV หรือเปล่ามันดูเหมือนก็อตจิซอมบี้มากที่มีป้อมเหมือนแบบเป็นก็อดซิลล่ากลายพันธุ์ที่ฝังอาวุธแทนอ่ะมีตรงไหล่มีเหมือนปืนใหญ่ แล้วก็มีที่ยิงขีปนาวุธที่หลังมือยิงจรวดได้เหมือน mechagodzilla ส่วนมือซ้ายก็เหมือนยิงน่าจะยิงขีปนาวุธได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เล็บเท้าที่ค่อนข้างจะพิลึกอ่ะคือแบบยังไงดูตรงตีนดิมันมีเหมือนส่วนที่หุ้มนิ้วเท้ามันดูใหญ่แปลกๆอ่ะ แล้วดูตรงเข่าอ่ะที่ไว้ยิงน่าจะไว้ยิงได้เหมือนกันนะรูปร่างมันดูเหมือนยังไงอะดูไม่ค่อยเป็นไซบอร์กที่มนุษย์สร้างอ่ะถ้าเกิดดูเป็นเอเลี่ยนยังน่าเชื่อเลยเนี่ยว่าเป็นมาจากต่างดาวอ่ะ mechagodzilla ต่างดาวเหมือนยูโชวะอะไรแบบนั้น แบบต่อมาอันนี้มันไททันก็อดซิลล่าหรือเปล่า <laughs> คือมันอันนี้เป็นส่วนผสมแบบเป็นไซบอร์กก็อดซิลล่าหรือคือแบบเหมือนเอา โครงกระดูกมาเพิ่มเนื้อเยื่อเห็นไหมคือแบบมันเป็นกล้ามเนื้อไม่มีผิวหนังอะหรืออาจจะเคลือบผิวหนังทำเหมือนคนเหล็กหรือเปล่าแบบคนเหล็กที่แบบมีผิวหนังเทียมอยู่รอบๆเหมือน mechagodzilla ตัวแรกและภายในก็เป็นเหมือนอะไรอะเป็นส่วนที่เป็นไซบอร์กเห็นตรงท้องมันเหมือนน่าจะเป็นจุดที่เป็นเหมือนแกนพลังงานหรืออาจจะว่ายิงอัพสูเซโร่หรือเซอร์ก็ได้ แล้วก็จะมีระบบขับเคลื่อนเหมือนหุ่นยนต์นั่นเองครับผมสงสัยแล้วคนจะไปขับยังไงวะ ก็อย่างที่หนังอย่างดูตามหนังคือมันควบคุมจากระยะไกลได้ใช่ไหมแต่บางทีมันก็มีแบบคนต้องเข้าไปควบคุมระบบจากด้านในก็เลยสงสัยว่าแล้วมันจะมีที่คนเข้าไปหรอวะ และหน้าตาของก็อตตัวนี้ก็ละม้ายคล้ายก็อตจิยุคเฮเซผสมกับยุคโชวะเพราะตรงมายืนตัวตรงอยู่นะครับ และแนวจริงมันก็คือก็อตซิลล่าตัวแรกแหละเนี่ยอย่างที่เห็นน่ะคลิปหลังก็เป็นคลิปหลังแบบของตัวแรก แต่มาดูมีกล้ามมากไปหน่อยคือมีกล้ามเกินยุคโชวะเพราะก็ตัวแรกอ่ะมันไม่ค่อยมีกล้ามเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่พิลึกพิลั่นดีนะครับ อันนี้เป็นคิริวที่เขาใช้จริงๆแน่นอนนะครับอันนี้คือเหมือนเขาชำแหละภายในดูโครงสร้างว่าในตัวมันมีอะไรบ้างซึ่ง อันนี้ก็ไม่ขอเล่าบอกอะไรมากมาแค่เหมือนส่วนประกอบภายในของคิริวเฉยๆนั่นเองนะครับอันนี้มาให้ดูเฉยๆ อันนี้คือส่วนหัวที่เขาคงจะเลือกมาว่าจะหัวแบบไหนดีนะครับซึ่งแต่ละหัวก็พิลึกพิลั่นดีโดยเฉพาะหัวขวาบนนะครับหัวขวาบนผมมองเหมือนหมู จริงๆผมมองแล้วหน้าตามันหมูมาก ส่วนขวาล่างก็อันนี้อารมณ์เหมือนหนังฮีโร่มันหนังพวกแบบการแปลงร่างที่มีเสาอากาศแปลกๆอ่ะเสาอากาศด้านหลังเป็นเหมือนหมา ไอ้แล้วพอไอ้ซ้ายล่างนี่ก็มีเสาอากาศตั้งขึ้นเหมือนหมาอีกเหมือนกันนะครับคือแบบดูไม่ค่อยแบบน่าเกรงขามอะมันตลกอ่ะ ส่วนตัวซ้ายบนก็ดูเรียบง่ายไปนะครับ อันนี้ก็เอาหัวจากซ้ายบนเมื่อกี้เอามาประกอบกับตัวซึ่งตอนเห็นเพียงครั้งแรกไอ้การตั้งแขนแบบนั้นผมนึกว่าชินก็อดซิลล่า แบบการตั้งแขนแบบตั้งแบบนั้นเลยองศาไปเรียวกับชินก็อดซิลล่าเป๊ะเลย <laughs> ซึ่งเป็นดีไซน์ที่เรียบๆแล้วก็เหมือนน่าจะเอาเหมือนแบบดัดแปลงหลายส่วนมาก็มาใช้ในคิริวตัวปัจจุบันแต่ก็มีส่วนแตกต่างอยู่นะครับ อันนี้ เราเห็นนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้นี่แบบนี่คงเป็นวาดแรกๆเลยมั้งหรือเป็นวาดที่แบบเหมือนแบบวาดเล่นๆหรือแบบเหมือนแบบไอเดียว่าแบบไอเดียแบบร่างแรกๆต้นๆเลยไปเห็นว่าแบบไม่เอาก็เลยเหมือนร่างไปแค่นี้พอหน้าตาแปลกๆอ่ะหน้าตาดูไม่เหมือนก็อดซิลล่าหน้าตาเหมือนตัวเชี่ยสักอย่างเหมือนเอเลี่ยนในหนังเบนเทนอ่ะ แบบต่อมาคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยครับแต่ประกอบร่างเนี่ย <laughs> ประกอบร่างเหมือนหนังหุ่นเหมือนหนังหุ่นยนต์แปลงร่างที่มีหัวเป็นตัวประหลาดอะคือแบบเหมือน ดูจากการยืนการแอคท่าดูจากการยืนเนี่ย มันดูเหมือนอะไร หุ่นยนต์กรรมการเหมือนมาชินก้าหรือหุ่นยนต์สมัยการ์ตูนสมัยยุคก่อนๆอะแค่มีหน้าตาแปลกๆอะคือแบบนี่ไม่ใช่ mechagodzilla มันคือตัวอะไรสักอย่างอะ แบบนี้ก็ จะว่าไงดีอะคล้ายๆตัวเมื่อกี้ที่ยืนตัวตรงแต่นี่ปรับให้หลังค่อมมาหน่อยแล้วก็หน้าตาดูดุดันขึ้นแค่นั้นเองแต่โดยรวมก็ยังไม่เหมือนก็อดซิลล่าสักเท่าไหร่เลย แบบต่อมานี่ก็เปลี่ยนหัวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ลำตัวที่มีลักษณะคล้ายๆกับก็ mechagodzilla ยุคเฮเซนะครับ ซูเปอร์ mechagodzilla ที่มีท่ายืนเหมือนชินก็อดซิลล่านั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นดีไซน์ที่เริ่มเหมือนคงเริ่มเข้ารูปเข้ารอยของความเป็นคิริวในหนังที่ก็ใช้ในหนังเลยนะครับ แบบนี้เท่มากๆเป็นหนึ่งในแบบที่ผมคิดว่าถ้าเอามาใช้นี่คงเท่น่าดูคือแบบเป็นก็อตจิที่หัวเหมือนมังกรก็จริงแต่แบบคอมันยาวแล้วมันดูเท่แล้วก็อาวุธส่วนใหญ่ก็ครบถ้วนในแบบที่คิริวเป็นมีป้อมปืนที่ไหล่มีเลเซอร์ตรงแขนปลอกสองแขนนะครับแล้วก็มีแผงอก3อันที่ไว้เปิด Absolute Zero คือแบบนี่แหละคิริวแล้วมีหน้าตาแบบนี้มันเท่มาก ก็อันนี้เป็นเหมือนน่าจะเป็นร่างแรกๆนะครับดูจากการวาดนะครับ อันนี้เป็นคิริวที่เข้ารูปเข้ารอยเลยนะครับเป็นคิริวที่เราเห็นในใช้ในหนังนะครับแค่ยังไม่ประกอบอาวุธนั่นเอง ส่วนอันนี้เป็นด้านข้างของคิริวที่ไม่ได้ใช้เหมือนกันครับจะเห็นว่าครีบหลังต่างจากคิริวปกตินะครับแล้วก็หัวที่ค่อนข้างจะ คล้ายๆก็อตจิเฮเซในบางส่วนนะครับแล้วก็ยืนหลังค่อมด้วยยังไม่ประกอบอาวุธนั่นเอง อันนี้จะว่าไงดีอ่ะเป็นคิริวที่อ้วนมากอ่ะอ้วนท้วนเหมือนพี่หมี2014เลยถ้าเกิดสมมติเป็นแบบ mechagodzilla ของ Legendary ก็อาจจะเอาตัวนี้มาใช้แทนได้เลยนะ <laughs> แล้วก็มีเหมือนช่องอกไว้ยิง Absolute Zero ตรงๆเลยมันคือมันต้องเปิดแผงอกอ่ะอาจจะแบบยิงได้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะการยืนนั่นแหละอย่างที่บอกคือมันคล้ายก็อตจิ2014มากคือแบบท่ายืนของมันเนี่ยโคตรเหมือนน่ะ นี่คือพี่หมี mechagodzilla นั่นเองนะครับ <laughs> ส่วนแบบนี้ก็คล้ายตัวเมื่อกี้นะครับแค่ ถูกปรับให้ผอมลงมาหน่อยนึงนะครับซึ่งดีไซน์มันก็ดูโอเคกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับก็คือก็ยังเป็น พี่หมี mechagodzilla อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้เท่ดีนะครับเป็นคิริวที่ เหมือนเกือบจะเหมือนในหนังและแค่อาวุธอาจจะเปลี่ยนไปบ้างครับอย่างตรงปืนที่แขนแล้วก็ปืนที่ไหล่มีส่วนที่เปลี่ยนไปบ้าง แต่ดีไซน์ที่ผมว่าเท่นะตาสีฟ้าด้วยเป็น mechagodzilla ตาสีฟ้าสวยดีเนาะถ้าเอามาใช้นี่มันคงแบบเท่น่าดูอะแต่แหละไม่ได้ใช้นี่ได้เป็นส่วนที่เริ่มเข้ารูปเข้ารอยจริงๆของคิริวแล้วนะครับ อันนี้เป็นส่วนหัวนะครับซึ่งหัวของตัวนี้เหมือนเสือมากกว่าและแน่นอน ดูจากหัวด้านขวามันไปคล้ายพี่หมีมากมันไปคล้ายหัวของหมี Legendary ของก็อดซิลล่าอเมริกานะครับซึ่งอย่างที่บอกแหละพี่หมี mechagodzilla นั่นเองนะครับ อันนี้มันหมามากกว่าไอแบบด้านซ้ายคือที่เห็นในหนังส่วนแบบขวาเป็น หมามันหมาในขบวนการแปลงร่างขบวนการเซนไตเดกะเรนเจอร์อะเมอร์ฟี่อะ เหมือนมากเลย ก็ผมเอามาในแค่นี้นะครับผมเอามา เล่ารายละเอียดว่าแบบเหมือนเล่าความรู้สึกว่าดีไซน์ก่อนๆ concept art ก่อนๆของคิริวหน้าตาเป็นไงซึ่งแต่ตัวมันก็เท่บางตัวก็แปลกๆนะครับบางตัวก็พิลึกสุดๆก็นี่เป็นความคิดส่วนตัวผมใครคิดยังไงก็มาบอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ